อยู่หลังป้ายไหมจะได้เห็นคำว่าคริสสิง
โยก โยก โยกนั่งนั่งตรงกลางไหม
ให้ใครนั่ง
นั่งตรงกลางไหมเดี๋ยวไปโยก พี่โยกนั่งตักก็ได้เอา
นี่
เดี๋ยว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 
ต้องเอาเก้าอี้ตัว
ได้ครับได้ได้ ซ้อนหน่อยนะตรงนี้ซ้อนนิดนึงนะ
นั่งสลับกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
จะได้ถ่ายไหมวันนี้
เช้าอยู่ครับเช้าอยู่เช้าอยู่ปกติยังไม่ตื่น
นะครับละเลงเลยครับชัตเตอร์รัวๆเลยฮะ กล้องไหนกล้องไหนจะก่อนนะครับถ่ายไปเลยครับ ยาวๆไปยาว
ไล่มาเลยลูกไล่มาเลย
มองไล่ไปเลย
ๆมองไล่ไปเลย
ทางเดียวกัน
เป็นพาโนรามานะฮะมองไล่เป็นพาโนรามาเลย
ไล่ชิว
ได้คิดจะเล่นใช่ คิดจะเล่นพี่ใช่
ไม่เหรอ เหมือนป้ายนะ
ต้องให้กำลังใจกันขนาดนั้นเลยทีเดียวในการถ่ายรูป
แพลนสายตาเลย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตโฆษกรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ย
ได้ครับ เปลี่ยนท่าหน่อยไหมของหนุ่ม ตาราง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 ท่าตารางท่ามัน
ตารางตารางตาราง อันนี้ว่า ตอนนี้ อะไรเอาอะไร อ่ะตารางเฮโยหน่อย
โอ้ อยู่ดีก็เหนื่อยขึ้นมาเลยอ่ะ
เหนื่อยทำไมนี่น้องไงจำไม่ได้หรอ
คิดคิด
ตามันหยีอ่ะ ขอใส่ดีกว่า
ไม่หนีหรอกเออ มาแล้วฮะสิ่งที่ทุกคนรอคอย
มองตากันได้ไหมคะ
แสงแดดแผดเผาครับแสงแดด
เกลียดมากๆเลย
ไม่ทำสลางแล้วมองตากันได้เปล่า
ต้องชื่อนะ
โอ้ เป็นไม่ชอบ
ใกล้ๆหน่อยครับ
ใกล้ใกล้
ใกล้กว่านี้ก็วันติดแล้วฮะ จะเอาเก้าอี้ขาวเลย
เรียดมน้ำกระโดด
แดดมาแล้วนะท่านผู้ชม โอเคไหมครับ
อ้าว วิดีโอเหรอครับ
ได้ โอเค
มาถ่ายด้วยกันไหมครับหลังป้าย เข้าค่ะ เดี๋ยวพี่อีกแล้ว
อะไร
โอ้ยเหลือให้ด้วยนะพี่เดน
อีกูกินด้วย
เหลือให้ด้วยนะ
แม็กแม็กมันกินกล้วยไปหวีหนึ่งแล้วอะอะไรนะถึงจะกินกล้วย
คนละคำน้อยๆเอากล้วยให้น้องหน่อย
เอาไปให้น้องหน่อยน้องอยู่ในกรง
เออ
เดี๋ยววะ มีไปแล้ว กิด ทิชชู่กูอยู่ไหน
กูไม่สามารถที่จะหยิบได้
ไปซื้อโรงงานทิชชู่มาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบโรงงานทิชชู่เลยเหรอ
ครบยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แฟนคลับมาอยู่ที่ด้านหลังแล้วกันเนาะจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ อ่ะมาครับมามามา อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่ะ
ข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องใครจะให้ถ่ายเดี๋ยวเอามาให้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวถ่ายให้
จะเอาด้วยเหรอ เห็นปะสิ่งที่หยิบออกมาคืออะไรเนี่ยพี่วีแม็กบุ๊กอยู่ในรถอ่ะ
เยี่ยพี่วีด้วยเหรอ
เฮ้ยปิดไฟเขาไหมอ่ะ
อ้าวเข้าไปทุกคน ได้โปรดเข้าไปเถอะ
ไม่เอาไม่อยากเป็นก้างขวางคอ
โอ้ยไม่เป็นไรเป็นภาพความประทับใจครับอ่ะไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับอยู่ด้วยกันจนเบื่อหน้าแล้ว
ไปแล้วทุกคนไปแล้วไปไปไปครับไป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 
เห็นหน้ากันทุกวัน
อ่ะไปไป